เจอกันอีกแล้วช่วง รอบสองรอบสอง วันนี้เป็นเป็นข้าวเป็นข้าว เป็นผัดพริกแกงแล้วก็ยำ มา กินด้วยกัน ร้อนๆเลย
ไอ้แบบไรแม่ง
เนี่ย
คิวบ่อยเนาะ
เอามันไก่อีกเหรอ อืม จะเป็นบ่บ่เบื่อบ่อย่างไรอ่ะ โอ้ยเด็ดตอน
หาจวดไปเลย
ยี่สิบห้าบาทนะจ๊ะเนี่ย ราคาขายให้นักศึกษาก็ขายแพงไม่ได้ ขี้เกียจกลับบ้านวันนี้ อันนี้เป็นผัดถั่ว ผัดพริกแกงถั่ว อ่ะกินข้าวกันหรือยัง
ล้างมือ
ยัง
เบิ้ง
<laughs>
เฮ้ยแต่แนวหมัก นี่นี่นี่ไปล้างมือมั้ย
ต้องกินทีหลังเพื่อนคนเยอะต่อคิวซื้อ
หันหลังไป
อาจจะเสียงดังหน่อยนะเพราะว่าอยู่โรงอาหารต้องเข้าใจ
ต้นมาคือแล้ว ปวดมือ หนักเนาะ ครับผม
ไปยัง
อืมอืมอืม เอามาอย่าง เอามาอย่าง บัตรประชาชนเอาว่างนั่นกระเป๋าเขาน่ะบัตรประชาชนเอามาอย่าง
อ่า กินโชว์กินโชว์ ปั๊บ อันนี้กินกิน คนเดิมข้าวมันไก่แล้วครับท่าน
อาหารครับ
อาหารหลัก เราก็อาหารหลัก
อย่าเพื่อนเนี่ย เพื่อนเนี่ยเพื่อนเนี่ย อย่าเพื่อนเนี่ยเพื่อนเนี่ย เรื่องเราเด้อ ตรงขึ้นเด้อรู้ไหม
มันนอนตรงนี้ อ่ะ เจ๊พอดีเบิดเลย
เลยแล้ว
เพื่อได้นี่
ไปนี่แหละไปนี่แหละไปนี่แหละ เด็กกูให้โดนเอาไปนะ
ยึดคนเอาของตัว
ขอบคุณพี่พี่ติ๊ก ที่ บอกว่าส่งมาม่าเกาหลีมาให้ชิม ขอบคุณมาก
กินว่าให้เฮ็ดนะ กินแม่ง
เป่ากินในหิวน้ำ
ๆหืม
เอากิน
ใจเย็นไว้เลย
มันแบบ มันมันไม่ได้เฮ็ดแบบนี้ดอกเขากินมันเฮ็ดให้ลิ้นเขาหวานปากเขาแสบครับ
ขอบคุณจริง
ซองละหกสิบบาท เฮ็ดแม่ง จนฮ้อน
ครับ ไม่รู้จะเผ็ดหรือเปล่า คงเผ็ดหรือน้องมาม่าเกาหลีที่บอกว่าเผ็ดๆอ่ะ
เต็มหนากู
พี่ติ๊กพี่ติ๊กบอกว่าส่งมาให้ เอาไปทำไม
เป่าคักมากินแล้วเนาะ
มา
อาบน้ำกับขวดหนึ่งในการแล้วนี่นอนหลับสบายนะ ปูนสอดสอดพร้อมเลยละ เสร็จมึงเสร็จเสร็จมึงเสร็จ
โอ้ท่านไป
ไปแดก
อู้ดาบ
มีดแบบ
นี่
ดาบไปทันว่า
มีดมีดดาบสั่นว่าพ่นจบ
ไม่ แต่เดี๋ยวกูตัดตั้งใจเบิ่ง
แหม่
ฝันบ่
เออ อ๋อไปกับสาวกูนะ
อย่าว่าคนค่ายกับเป๋าขางเด้อที่น้ำตาลเนี่ยออกหามูล
อืม
อุบอวบมันค่ายกับเป๋าแบบคือประเภท
เป๋าแดงกูบอกกระเป๋าสีชมพูกูบอกมึงแล้ว
ผมดันมันบ่
กระเป๋าสีชมพู
อันนั้นทำลึกกับเธอ
ว่ามันจำจำอย่างเงี้ย
โอ้
ยิงจำอ่ะ
กระเป๋าแดงนะ
จำจำมัน เรื่องหลังเนาะว่าตัว
ไปถ่ายเขาอยู่หุ่นมา
หิวน้ำ
ไปถ่ายอยู่หุ่นเนาะ
เออที่เบิ้ลแล้วใจเย็นวัยรุ่น
ก็เล่นก็เล่น
อัดมันเข้าไปอัดมันเข้าไป บ่ต้องยำเลยเรื่อยๆเรื่อยๆเตะเข้าโกเลย
นี่ไปวะ
เขาพยายามเสียคือเก่าเว้ยเบิดไปกัน
อืมเผ็ดเหมือนกันนะ
ฮึ
อืม
โอ้หมวกกลับมาเบิดละ
เกม
ใส่น้ำจัง จอมยืด
ไปเนาะ
อีกแค่ใส่
เดี๋ยวจากตัวกัน
ชอบมัดได้บ่มือเดียว
ไปกินน้ำ กินน้ำจากสถานการณ์กัน
เอาไว้
เบอร์ครับเจ้านาย
เอาไว้ ลูกน้องเอาไปเก็บเอาไป
เอาตู้ขึ้นมาก่อน
เก็บลูกน้อง <laughs> ใช่
ได้แบบหลายแม่ตอนนี้
ก็เดี๋ยวเจอกันที่หน้านะจ๊ะ ขอบคุณพี่ติ๊บพี่ติ๊กพี่ติ๊กรอบที่ร้อย ก็ เดี๋ยวของถึงไงเดี๋ยวจะมา ชิมให้ดูว่ามันเผ็ดจริงหรือเปล่าหรือมันอร่อยไหมก็ยังไม่เคยลองเหมือนกันเคยลองแต่รสที่มันไม่เผ็ดกินกับเพื่อน
ตอนนี้เป็นบ้าไหมครับ
Action
พูดแบบพูดคนเดียว
ก็ตอนนี้อยู่โรงอาหารก็ ร้อนอากาศร้อน ก็ ไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวจะไป เรียน ต่อนะจ๊ะบ๊ายบาย